มาละ อืมโอ้โห มันเห็น หาเห็ดลาปลาเด้อหลังจากเราขูดเอากลางมันออก เอาแต่ซีนปลา เนาะแล้วก็มาฟัก ฟักมันมุนๆมุนๆเด้อ นี่เห็ดลาปลากินเด้อ จีมะเขือลาบปลา สบายดี มื้อนี้พบกับนิทานลาว บี เค พี Channel พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้กินลาบปลา เนาะ กินลาบปลานำกันเด้อ มื้อนี้เฮ็ดลาบปลา หรือว่าก้อยปลา แบบลาวๆเนาะปลาน้อยนี่ หัวมันก็มาแกงใส่หน่อไม้ส้ม ซีนมันก็ ลาบเนาะนี่ปลาสี่ห้าตัวปลาน้อย มามามากินกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมแกงใส่หน่อไม้ส้ม นี่ลาบปลานี่โอ้นี่ อืม อันนี้แหละลาบแล้วปลา อืม ลาบแล้วลาบเหนียว อืม หัวปลาแกงใส่หน่อไม้ส้ม เนาะนี่ อืม อืม มาละ อืม หอมลาบ ไทยเอิ้นว่าสะระแหน่ว่ะ อืมโอ้โห อยากกินด้นล่ะแต่บ่เคยบ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะ ลาบปลา อือหือ อืม อือหือ อืม อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม อืม ปลาขาวน้อยเนาะ สองสามนิ้วนะ <coughs> กินลาบกิน หัวมันแกงใส่หน่อไม้ส้ม หรือว่าสิแกงใส่ส้มก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแกงใส่มะขามบ่หรือว่ามะเล่นอืมอืมอืมกินเผ็ดๆเนี่ยคักๆอืมอืมอืมมะละขมอำล่ำเลยมะละแซ่บเนาะอืมอืมอืมว่าเผ็ดพี่น้องอืมอืมหวานจ้อยๆมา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 นี่นี่โอ้เหนียวตึงๆนี่ลาบเหนียวลาบเหลว หัวปลา แกงใส่หัวปลา ต้มซีนมาเฮ็ดลาบ อ่ะ อืม ลาบปลาพี่น้อง อืม อืม แซ่บแห้ง คำใหญ่ๆเลย อืม เอาคลิปนี้มาฮอดนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจหลายผู้ที่เข้ามาแล้วบ่ทันกดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิทานลาว บี เค พี Channel เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจหลายๆพี่น้อง บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเด้อ.